สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้านี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกเนาะ พี่นาก็มานั่งจิบกาแฟบนบ้านไม้ท้ายสวนนะคะ อันนี้คือมุมกาแฟโปรดของพี่นาเลยนะคะทุกคน เป็นมุมที่แบบว่าสงบมากๆเลยค่ะ มีแต่เสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกระรอกนะคะ ความสุขที่อยู่รอบตัวเองนะคะทุกคน ในไร่ในสวนของเราเองค่ะ นั่งจิบกาแฟชิลๆสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่นาก็จะไปเลี้ยงลูกสมุนค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้าก็จะส่องมาหน้าบ้านพอดีนะคะ มาจากทุ่งนานะคะทุกคน ข้าวกำลังเขียวเลยค่ะ ในสวนพี่นาจะกระรอกเยอะมากค่ะทุกคน ปลูกอะไรก็เราไม่ค่อยได้กินแล้วค่ะ ให้เขากินหมดเนาะ ก็คือสงสารเขาอะทั้งขนุนทั้งละมุดนะคะ ขนุนละมุดนี่มีให้กินทั้งปีเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เพลิดเพลินอยู่กับน้อยหน่านะคะ พี่นามองน้อยหน่าแต่พี่นาไม่ได้กินเลยนะ กระรอกกินหมดเนาะ เราก็ซื้อเขากินนะ กิโล2กิโลก็อิ่มแล้วค่ะ ส่วนในสวนก็ให้กระรอกเขากินไปแล้วกัน บ้านน้อยหลังนี้ใครเป็น FC พี่นาก็คงจะทราบดีนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านไม้ที่ปลูกสร้างกันเองนะคะ ใช้เวลาครึ่งเดือนนะคะในการปลูกสร้างเนาะ ก็ว่างจากงานประจำเนาะ ทำบ้างหยุดบ้างนะประมาณครึ่งเดือนเนาะ มันเป็นบ้านไม้เก่านะคะทุกคน พี่นาก็ เสียดายไม้เนาะก็นำมาปลูกในนี้นะคะ ไว้จิบกาแฟชมนกชมไม้ชมสวนนะคะ ปลูกทั้งหมดก็สองหลังแล้วนะคะ อีกหลังนึงก็เป็นบ้านปูนนะ อันนั้นก็ ไว้นั่งพักผ่อนเหมือนกันนะแต่อันนั้นมีห้องน้ำนะ ถ้าจะมาในไร่ในสวนก็สะดวกสบายนะครับมีห้องน้ำในตัวนะสำหรับหลังนั้น ก็ปลูกไว้นั่งจิบกาแฟนะไว้ชมสวนเลยนะคะ ไม่ได้มาอยู่จริงนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวอากาศดีๆก็ มีมานอนบ้างเหมือนกันนะคะ เบื่อความวุ่นวายด้านหน้านะก็มาอยู่ท้ายสวนนะ ก็จะเงียบๆหน่อยด้านหน้าก็จะมีเสียงรถวิ่งอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ด้านหลังฟาร์มนะก็จะติดกับทุ่งนาของชาวบ้านนะคะทุกคน ข้าวกำลังเขียวเลยโอ้โห มองแล้วสบายตามากๆเลยค่ะ ชอบชอบหายใจเต็มปอดนะทุกคน ค่ะ พี่นาก็พามาพักผ่อนสายตายามเช้านะคะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ